ว่ะ
ผมอัดคลิปด้วย
พี่ต้องไปเล่นอะ
เล่นกับพวกอาชูล่าไปเจอพวกนี้แม่งกระจอกไปเลยวะ ไหนมันเล่นไม่เป็นมันไม่พีคไม่อะไรเลยนะมันแอบหลังกล่องอะที่พี่ยิงโง่ๆอะตอนสุดท้ายอะ
ใช่ใช่ แต่ว่ามันน่าจะเจ็บแล้วไอ้ตัวที่พี่ยิงตัวท้ายมันใช้ UM มันใช้ MP5 ป่ะพี่
ไม่เจ็บไม่เจ็บมา18สองตัว
มา18แม่งลั่นผมโคตรไว ผมก่อนผมตายอ่ะก่อนตอนผมดับอ่ะพี่ยิงมันกระเพกแล้วอ่ะ
มันไปจอดอะไรตรงนั้นนะเรายิงมันเหรอจังหวะนั้น
ไม่ได้ขอ ได้แล้ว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 รถเสียไปนะเดี๋ยวซ่อมยางนะ
สวยสวย
ที่ซ่อมไม่มีว่ะที่ซ่อมยางมี
เดี๋ยวขอไปกู้ศพนะ
AK มี AK ผมใช้ AK แล้ว
เอเคไม่มีลูก